ที่เป็นมือใหม่ไม่เคยติดนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ Bohktoh ขนตาปลอมรุ่น
ค่ะ
Lash Go
เป็นขนตาที่ติดได้เลยทันทีไม่ต้องใช้กาวเลยค่ะทุกคนให้เลือกถึง2เบอร์บอกเลยว่าไม่ซ้ำไม่จำเจแน่นอน
แล้วมีให้เลือก เบอร์ 1นะคะ ก็จะเป็นช่อพุ่มๆแล้วก็เว้นระยะนิดนึง ส่วนเบอร์ 2 ก็จะเป็นขนตาแบบยาวเรียงเส้น สาวๆที่ชอบความสวยธรรมชาติแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
แกนกาวของน้องจะเป็นเนื้อเจลลี่สีดำแล้วเหมือนมี
ติด
inliner อีกด้วยนะ
วันนี้แคทจะติดให้ดูทั้งสองแบบเลยค่ะ
แล้วตัวเนี้ยเขาทำมาให้ติดได้ทั้งก่อนแต่งหน้าและหลังแต่งหน้าเลยค่ะ
แนะนำว่าให้วางน้องลงกลางตาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะทรงที่หัวแล้วก็ที่หางปึ้งไงล่ะทุกคนดูความแตกต่างไปอีกข้างหนึ่งแคทจะใช้เป็นเบอร์
คะ ค่ะ ต่อ
02 นะคะ
เนี่ยดูดิง่ายเกิน พอแค่ลอกแปะสวยจบค่ะ
ใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยติดนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสาวๆขนตาสั้นอย่างเราเนี่ยต้องมีติดกระเป๋าเลยนะคะ
ยิ่ง
นี่ 02 ได้ feel ขนตาเรียงสวยธรรมชาติเวอร์
รีบแค่ไหนก็รอดอยากจะบอกว่าราคาเนี่ยสบายกระเป๋าสุด
และ ไม่ต้องถามเรื่องความติดแน่นติดทนนะคะดึงให้ดูกันเลย คือมันเลิศไม่รู้จะว่ายังไงแล้วและสำหรับสาวๆคนไหนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าจะไม่มีขนตาติด
เพราะว่าตัวนี้หาซื้อง่ายมาก
มีวางขายที่เซเว่นทุกสาขา
และช็อปออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ